เลย
ข้างไงแมท
ประมาณนี้เหรอ
โอเค วิดีโอ
ไปด้วยกันเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เรื่องงานอย่างเดียวได้
น่ารักน่ารัก
เอา
เอาที่สะดวกแมท
เอาที่แมทแบบ
เอา
เอาสะดวกแมท
เอาสะดวกแมท
เดี๋ยวรองานต่อ
แต่
เดี๋ยว
ไม่สะดวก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 ดีกว่าแต่เราจะได้แบบมีคำตอบ
ไว้งานหน้าดีกว่าเนาะ
ไม่พูดตรงนี้พูดตรงนี้ว่าแบบว่า
ไม่งั้นแมทเอาสะดวกแมทเอาสะดวกแมทสะดวกแค่ไหน
ได้ได้ค่ะเอาที่พี่ๆสบายใจดีกว่า
ที่กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแมทรู้สึก
ไม่ก็เดี๋ยว เป็นงานหน้าดีกว่าค่ะพี่ๆจะได้สบายใจ
แต่ตอนนี้ความรู้สึกเรามัน happy แล้วเนาะมัน
สภาพจิตใจเราอะ
ก็ดีค่ะ เพราะว่า <coughs> วันนี้เสียงจะไม่ค่อยดีนิดนึงพอดี เสียงแหบ
แต่ feedback ที่มันออกมาเรื่องกระแสข่าวแมทค่อนข้างได้รับความ ได้รับสิ่งดีแบบได้รับกำลังใจเยอะมาก
ด้านนี้เลยนะครับด้านนี้
ค่ะ ก็โอเคประมาณหนึ่งขอบคุณพี่ๆขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเป็นห่วง แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้ตลอดค่ะแมทก็ได้รับกำลังใจตลอดจากทุกคน
ด้านนี้เลยครับเดี๋ยวด้านนี้ครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวขอเข้าไปร่วมงานก่อนงานเราไปนะ
เจอกันครั้งหน้าจ้ะ เจอกันครั้งหน้า
ครั้งหน้านะ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปเดียวเนาะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเดียว โถฉันใจอ่อน
ใจอ่อนอีกนิดนึง
โอเคอ่ะแมทแมทกล้องพี่นะ
แมทต้องพี่นะ พี่ต้องพี่แมทจะพูดอะไรนะแต่พี่ก็ดึงเดียว ยิ้มอย่างเดียวนะ
พี่นะครับต้องพี่นะ แมทต้องพี่
ได้ไหมได้ไหม
สุดแขนแล้ว ต้องนี้หน่อยนะ อย่าพูดตลกอ่ะอย่าพูด
ตีเพี้ยนเลย ครับ เอ้โทษเพื่อน แมทครับแมทไปกล้องนี้ ครับ
โอ้ไปร้านไอติมเป็นไปแบบนี้ด้วยนะ เสียงแหบด้วยอ่ะวันนี้ เสียงแหบมากเลย
ถอยประตูแล้วประตูนะ
ครับ
แมทนี้นะ1 2 3 1 2 3โอเคครับ